วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มโรงเรียนแพรวาคำม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม นำโดยนายพรชัยเทสาลิน ประธานกลุ่มโรงเรียนแพรวาคำม่วง คณะผู้บริหาร และคณะครู ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมแข่งขันทักษะภาษาไทย ตามโครงการ รักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนบ้านคำพิมูล โดยมีนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันจำนวน ยี่สิบหก โรงเรียน